กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องแดนธรรมกับอริยธรรมโมของเราได้มาอยู่ที่สำนักสงฆ์พุปะหัง แดนอริยธรรมโม แต่วันนี้เราไม่ได้มาพาชมสำนักนะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปหาแม่ตะเคียนสามพี่น้องบนยอดเขาพุปะหังกันครับ ตามมาเลยครับ นี้เราเริ่มจากปากทางซุ้มทางเข้าวัดพุปะหัง พอเราเดินเข้ามาเราจะเห็นพญานาคเก้าเศียรองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรี คือที่นี่เลยครับสำนักสงฆ์พุปะหัง เอาละครับ นี่เราจะเห็นว่ามีบันไดทางขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายขององค์ปู่พญาวาสุกี พญานาคเก้าเศียรที่สำนักสงฆ์พุปะหัง พอเราเดินขึ้นบันไดทางด้านนี้ครับ เราจะมองเห็นชัดเลย พระมหาจักรพรรดิองค์สีเขียวมรกตนี่ครับ ทางขึ้นจะอยู่ทางด้านนี้เลยครับ อยู่ทางด้านข้างขององค์พญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรี ส่วนทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นนี่เลยครับ พระมหาจักรพรรดิเอาครับ คราวนี้เราขึ้นไปหาแม่ตะเคียนสามพี่น้องของสำนักสงฆ์พุปะหังดีกว่า เดินตามทางบันไดขึ้นไปทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ขั้นครับครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีบนยอดเขาเลยนะครับ
โหโอ้ไม่เล่น พูดไหมอ่ะ อยากอัศจรรย์นะคะบนเขาสามวัน ขึ้นนะอยู่บนเขาสามวัน
ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึง ยอดเขาภูผาหังแล้ว สองร้อยสิบห้า ขั้น พอเราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้เราจะเจอกับ องค์ปู่พระพิฆเนศ ที่ หลายๆคนขึ้นมาแล้ว มาหาแม่ตะเคียนก็จะต้องแวะกราบไหว้ สักการะปู่ตรงนี้กันก่อน นี่ครับ มากราบไหว้ขอพรโชคลาภ การงานการเงิน เอาละครับไปต่อ เดี๋ยวเราไปหาแม่ตะเคียนกัน พอหลังจากที่เราเดิน พ้นมาจากตรง องค์ปู่พระพิฆเนศแล้ว เราจะเห็นศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งจะใช้ในการ ถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งสวดมนต์กันบนเขา คนที่มาถือศีลที่สำนักสงฆ์ผู้ประหัง พระอาจารย์เอกท่านก็จะพาขึ้นมา นั่งสวดมนต์กันบนนี้ครับ พอเดินมาจากศาลา ปฏิบัติธรรมนิดเดียว เราก็จะเจอทางเข้าแล้วครับ เราจะเจอศาลปู่ก่อน นี่ทางเข้าหาแม่ตะเคียน แม่ประกายแก้ว ประกายฟ้า แม่มะลิ เราเดินตามทางกันลงไปเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพากันมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนสามพี่น้องของสำนักสงฆ์ผู้ประหังกัน จะสังเกตเห็นได้ว่าบนนี้ มีชุดที่ คนเขานำมาถวายกับแม่ ตะเคียนด้านบนนั่นแสดงให้เห็นว่า ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้ มีมากพอสมควรครับ และคนที่ขึ้นมาขอโชคขอลาภกับแม่ตอนนี้ ส่วนใหญ่ จะได้โชคได้ลาภถูกหวยกัน ต่อเนื่องกันมาหลายงวด นี่คือศาลแม่ทั้งสาม สังเกตดูนะครับว่าแม้แต่ด้านหลังก็ยังคงมีชุดที่คนที่เขาได้โชคได้ลาภ นำมา ถวายให้แม่กัน นี่ศาลแม่ทั้งสามพี่น้องครับ เลขอะไรครับ แปดอ่าวางนี่เลย อ่าวางวาง อ่าเอาหยิบขึ้นมาอีกที ศูนย์ อ่าอีกหนึ่ง มาหยิบมา เลขอะไรเอ่ย แปดศูนย์แปดโอเคครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เลขแรกเลขอะไรครับ สอง สอง
หนึ่ง
หนึ่ง สองสองหนึ่ง อันนี้ต้องย้ำทุกครั้งนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แรงศรัทธาของแต่ละคน ทุกครั้งที่รับชม ต้อง พิจารณาความถูกต้องกันเอาเองนะครับ
คนไหนจับแล้วมาอยู่ตรงนี้ สาม
ส ม
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์สามนะครับตอนเนี้ย หนึ่ง
หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ต้องย้ำทุกครั้งนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สาม สามศูนย์หนึ่งครับมาทุกคน ครับ